พวกคุณมีเวลา 5 นาที ใน Supermarket ของ MasterChef และคุณจะเหลือเวลาในการทำอาหารเพียงแค่ 55 นาทีเท่านั้น
55
ถึงเวลาที่ต้องแย่งชิงวัตถุดิบแล้วค่ะ ทุกคนพร้อมนะคะ
พร้อมครับ พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
วิ่ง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 
หลบไปหนูหลบไป
เด็กสตรีคนชราคนตั้งครรภ์อะไรฉันไม่ได้สนใจเลยนะวิธีนั้นนะกูแซงหมด
4 คูณ 100เลยจ้า วิ่งเลย
พอวิ่งไปเป็นไงล่ะคะ คนแรกค่ะ เข้าไปปุ๊บ เอ้า เห็นตีนห่านอยู่ตรงกลางแล้วอย่างอื่นหายไปไหน6 อย่างไม่ได้วางเรียงกัน
อยู่ไหนอะ
ให้หาเองเหรอ
อันนี้หลบอยู่ตรงนี้ตัว portobello ตรงนี้ lobster มาอยู่ด้านหลังอะไรเงี้ยก็อ๋อเข้าใจแล้วว่าไอ้สังเกตเนี่ยมันคืออะไรคือถ้าไม่สังเกตก็หาไม่เจอ
มอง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 เฮ้ยเจอกุ้งคว้ากุ้งมาก่อนเลย
สิ่งแรกที่เห็นเลยคือขาแกะอุ้ย say no เลยไม่เอาไม่เอาไม่เอาวิ่งไปหาอย่างอื่นให้เจอ
ไปถึงปุ๊บเหลือตัวสุดท้ายพอดี เอามาตัวสุดท้ายต้องเป็นของหนูใครห้ามแย่งเด็ดขาดค่ะ
lobster ที่เราอยากได้มันแบบหมดแล้วอะ
เด็กเห็น pork chop ปุ๊บของฉันคว้ามาเลย
หาไปหามา ดันไปเจอหมูไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ
โอเคเลี้ยวมาเจอเห็ดก็เลยคว้าเห็ด portobello ก่อนเป็นหนึ่งในสิ่งที่อยากได้ดีกว่า
เรารีบหาปลาหมึกเลยค่ะเราเล็งแล้วว่าเราอยากได้ปลาหมึก
เราวิ่งไปวิ่งไปนะเราเห็นหมึกกระดองโอเคหยิบหมึกกระดองเปลี่ยนมีใครจะเอาหมูปะ
เหลือ pork chop อันหนึ่งวิ่งเข้าไป
ใครเอาหมูไหมใครเอาหมูไหม
เอาค่ะ
ไม่ได้มีไหม
อยู่ไหนอะมีอีกไหมอะ
หมดแล้ว
ก็เลยแบบตกเป็นของแดงชิ้นสุดท้าย
คือผมอยากได้ pork chop ก่อนขาห่านมันอยู่ข้างหน้าเพราะอันอื่นผมไม่เห็นผมเห็นอยู่อันเดียวก็เลยหยิบขาห่านมา
แล้วก็มองไม่เห็นอะไรเลยสักอย่างหนึ่งเห็นขาห่านนอนกองอยู่
เราเข้าไปท้ายๆก็มองไปเห็นตีนห่านที่ไม่มีใครสนใจอยู่
เอ้าไม่มีอะไรเหลือแล้วเหรอผมกับพี่ยุบรับขาห่านคนละ1 ชุด
วัตถุดิบอยู่ไหน
อุ้ยเห็ดหมดแล้ววะแก
ซึ่งมันหมดไม่ได้มันต้องมีของเรา
มันหมดแล้ววัตถุดิบหายไปไหนหมด สรุปเหลืออะไรคะเหลือแรมค่ะตะเกียงนี่อยู่นี่อยู่นี่ ไม่ใช่แกะ
เหลืออย่างเดียว
เอา ยังไงก็ต้องเอา
ได้ตีนห่านเหมือนกันค่ะ
ใครอยู่ไหน
ก็วุ่นวายใน Supermarket ยิ่งรอบนี้18 คนนี่คือแบบคนเยอะมากก็เหมือนตลาดอะค่ะ
อย่างวุ่นวายมากอันนี้อยู่ไหนนี่คือครั้งแรกของเรานะมันใหม่สำหรับเราอะหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
ใครเห็นเฟอร์รารี่บ้าง
เราก็ใช้วิธีการช้อปปิ้งด้วยเสียง
อยู่นี่อยู่นี่
เราก็วิ่งตามเสียงเพื่อนไปเรื่อยๆ
ใครเห็นกุ้งแห้งบ้าง
จนเราได้ของครบ เร็วกว่านี้ แม่สู้ๆ
ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองได้อะไรมา
พอถึง station เราก็เริ่มจากการวัตถุดิบหลักก่อนเลยเพราะว่าวัตถุดิบหลักคือหัวใจว่าเราจะทำยังไงให้ปลาหมึกตัวนั้นน่ะคว้าชัยชนะให้ได้
ตัดเล็บเสริมสวยก่อน ตัดเล็บให้เขาล้างน้ำแล้วก็ตามที่คิดไว้ก็คือต้องทอดก่อนทอดเสร็จแล้วค่อยตุ๋น
Haley Konya, H group.